พรุ่งนี้มาซ่าไปกับนิวหนวดธนิศที่พร้อมจะพานักแสดงช่อง เจ็ด HD ไปซ่ากับกิจกรรมต่างๆ ใครอยากทำอะไรนิวหนวดจัดให้ ประเดิมแขกรับเชิญเทปแรกด้วยพระเอกสุดคูลแห่ง MIK Mountain มิกค์ ทองระย้า ที่จะไม่ได้เปิดบ้าน MIK Mountain อย่างเดียวนะคะ แต่จะพาไปซิ่งวัดความเร็วกับกิจกรรมโกคาร์ทเอาเป็นว่างานนี้จะสนุกถูกใจมิกไหมรอชมค่ะ
คือที่เรื่องมิกมาคนแรกเพราะว่า
ว่าง
มิกว่างจริง เราเคยเจอกันตอนต้นปี แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมีรายการนี้เกิดขึ้นอ่ะเราอยากไปซ่าที่ไหนเราก็เลยนึกว่าเราอยากไปซ่ากับใครที่ไหนดีว่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดถึงมิกแล้วก็เขาใหญ่ขึ้นมา
อ่าก็ต้องมา
บอกเลยว่ารายการนี้คือจี๊ดแน่นอนแล้วก็ซ่าแน่นอน เพราะว่าเราจะชวนนักแสดงแต่ละคนเนี่ยไปทำ activity ที่เหมาะกับเขาเราจะถามนักแสดงแต่ละคนว่าอยากให้นิวหนวดอะพาไปซ่าที่ไหน
จะจะมีภารกิจ mission ให้ทำด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อน แต่ว่าผมว่าดีครับ เพราะว่านักแสดงของเราเนี่ยทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่ว่าวันจันทร์นี้นะครับ ผมพามาซ่าที่เขาใหญ่ มาดูกันว่าจะซ่าขนาดไหนนะครับ ผมกับรายการนิว พาซ่า